พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมพันตำรวจเอกสมเกษมจารักษ์ผู้กำกับการสภ.เมืองอุตรดิตถ์พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมกำลังทดสอบจ่าเฉย 5G เวอร์ชันโมเดลต้นแบบหุ่นจำลองชายหนุ่มสวมเครื่องแบบตำรวจจราจรที่สร้างจากวัตถุไฟเบอร์กลาสมีน้ำหนักประมาณ 50-60 กิโลกรัม รูปร่างเท่าคนจริงมีส่วนสูงประมาณ 180 เซนติเมตรในลักษณะท่ายืนตรงบนศีรษะสวมหมวกเครื่องหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจลักษณะใบหน้ายิ้มหวานบนบ่าข้างซ้ายและขวาติดยศนายดาบหรือเรียกกันทั่วไปว่าจ่าเฉยไหล่ข้างซ้ายสะพายนกหวีดและที่บริเวณหน้าอกด้านขวาติดชื่อว่าจ่าเฉยอุตรดิตถ์ 5G โดยเหนือแพรแถบเครื่องหมายตำรวจขึ้นไปเล็กน้อยจะมีกล้อง IP คาเมร่า ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงชนิด Wi-Fi ติดตั้งอยู่ และที่บริเวณเอวข้างซ้ายและข้างขวาพกกุญแจมืออาวุธปืนวิทยุสื่อสารและโทรศัพท์มือถือ ส่วนที่มือทั้งสองข้างสวมด้วยถุงมือสีขาว หุ่นจ่าเฉย 5G เวอร์ชันโมเดลต้นแบบของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์นั้นจะไม่เป็นหุ่นที่นิ่งเฉยต่อไปแล้วเพราะมีการนำเทคโนโลยีจากกล้อง IP คาเมร่า ที่มีลักษณะเดียวกับกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วไป แต่เป็นการเชื่อมต่อด้วยระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงชนิด Wi-Fi ไม่มีการใช้สายเหมือนกับกล้อง CCTV โดยกล้อง IP คาเมร่า สามารถพูดโต้ตอบผ่านลำโพงของตัวกล้องที่ติดมาทำให้เราสามารถเห็นภาพและเสียงของผู้พูดจากต้นทางได้อย่างชัดเจน พร้อมกับบันทึกภาพและเสียงเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานประกอบทางคดีได้ โดยกล้องตัวนี้จะถูกเชื่อมต่อไปยังศูนย์ 191 สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์เพื่อรับแจ้งเหตุและรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน นาคาค่าเลือดรำรายงาน